ตัดใบออกค่ะ วิธีการตัดใบออกนะคะ ให้เหลือยอดนิดนึง ข้างๆก็เป็นลำธาร เป็นคลองน้อยๆ เพิ่นปล่อยน้ำใส่นาใส่หวายค่ะ น้ำใสๆ อันนี้เพิ่นเปิดค่อยค่ะ เพราะว่ายามฝนเพิ่นบ่เปิดแฮง นี่ก็เป็นทุ่งนาค่ะ เป็นข้าว คลองน้ำค่ะ ต้นกล้วย กล้วยหอมค่ะ ธรรมชาติ นี่ค่ะ ตัดค่ะ ตัดออกให้เบิดก่อน นี่มันหนา น้ำ อู้ ฟ้า